อ้าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ รีวิวของเล่น เริ่มจากเจ้าตัวแรก ไทเซราทอปส์ ไดโนเสารัส ไทเซราทอปส์ ว้าว โอ้เย่ นี่เจ้าไทเซราทอปส์ ทีนี้ก็เจ้าม้าลาย เอ้ยไม่ใช่ม้าสีชมพู horse horse โอ้โหดูมันวิ่งไวมากเลยทุกคนดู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  เยอะดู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  และนี่คือเจ้ากระต่าย rabbit เฮ้ย กระต่ายไปเลย rabbit นี่ เฮ้ยกระต่ายกระต่าย ว้าว โอเคเจ้า King Kong เจ้าคองวัวโอ้โอ้ โอ้ เอา นี่ โยกกันหน่อยโยกกันหน่อยโอเคต่อสู้กัน โยเจ้าทีเล็กซ์กับเจ้าคิง ว้าว ว้าว buffalo buffalo เย้ดมตูด buffalo นี่โอ้ buffalo แข็งแกร่งกว่าเพื่อนเลยดูดิโอ้โห my god โอ้เซ่ สุดยอดเลยเจ้า buffalo นี่ rabbit ก็ หมดถ่านซะแล้วหมดไฟซะแล้ว นี่คือ fish โย แมว พี่เป็ด ducks apple เย่ โยกเร็ว เฮ้ยโอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ ลากันไปก่อน bye bye